สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีธนูนะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูหน่อยว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวธนูนะ The Fool นะคะ ห้าถ้วย The Hierophant อืมเหมือนเป็นการกลับมาให้อภัยนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เออ หกถ้วยรักครั้งเก่ารักที่ยังคิดถึงนะคะ การเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ ห้าถ้วยนะ เนี่ย The Wheel of Fortune คนเก่าๆวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ กลับมาให้โอกาสกันนะคะ เพราะยังรักแล้วก็ผูกพันซึ่งกันและกันอยู่ กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่นะ การเริ่มต้นใหม่ การเอ่ออาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ คนที่แบบว่าอยู่ห่างไกลกัน หรือเจอกันผ่านการท่องเที่ยวการเดินทางก็ได้นะคะ จะมีพลังงานของชาวราศีพฤษภขึ้นมาด้วยนะ หรือคุณและเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบรักต่างวัยก็ได้นะ อ่า เสียใจกันไป ผิดหวังกันไป วนกลับมาอีกครั้ง เพราะยังรักยังคิดถึงยังผูกพันกันมากๆนะคะ มีการให้โอกาสให้อภัยกันค่ะ ขอดูนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ Justice คุณ คุณเคลียร์นะคะ คุณอยากให้โอกาสเขา คุณชัดเจนกับเขา เก้าถ้วยนะ คุณจริงจังนะ คุณเป็นคนรักใครรักจริง แต่ถ้าได้นิ่งก็นิ่งมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะ มีพลังงานของชาวราศีตุล ชาวธาตุลมเมถุน ตุลกุมนะคะ เอ่อ คุณจริงใจกับเขา คุณอยากสร้างครอบครัวค่ะ เขาคือความสุขของคุณนะ คุณจริงจังมากๆ คุณตั้งใจมากๆกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณสม่ำเสมอนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณประทับใจมากๆ คุณรู้สึกดีกับเขามากๆ คุณคือ เอ่อ เขาคือสิ่งที่สวยงามในชีวิตของคุณอะไรประมาณนี้เลยนะ เออ คุณอาจจะแบบทำอะไรที่โรแมนติกกับเขาด้วยนะ อ่า คุณเป็นคนโรแมนติกนะคะ คุณอาจจะทำอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ ให้กับเขาด้วยนะ คนคนนี้ อาจจะคุยกับชาวราศีมีนเนาะ ขอดูสิคะว่าแล้วเขาล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับชาวธนูบ้างนะ แปดไม้เนาะ คุณและเขาอาจจะมี เอ่อ ความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างนะคะ เนี่ยทะเลาะกันเนาะ มีการหันหลังให้กันไปแล้ว ทะเลาะกันจบกันไปพังกันไปอย่างกระทันหันก็ได้นะ ขึ้น The Tower หรือว่ามีในเรื่องของอารมณ์นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่นะ มีความรู้สึกที่แบบว่าไม่ได้ปล่อยคุณไปนะ รักยังถือคุณอยู่ในมือ ยังมีความหนักแน่นมั่นคงให้กับคุณอยู่ อยากติดต่อคุณมาค่ะ มีพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกคะ สี่เหรียญ เขาก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะ เออ ยังไม่อยากที่จะเสียคุณไป ยังรักคุณค่ะ อืม ยังรักคุณ ยังต้องการคุณมากๆ อยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แน่นอนนกมองว่าพลังงานวันนี้นะคะ ของชาวธนูนะ อาจจะตรงกับคนที่มีปัญหากันไปแล้วก็กลับมาค่ะนะ เนี่ยจะมีการกลับมานะคะ พยายามต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ขึ้นสิบไม้ เขาก็จริงจังนะ เขาก็จริงจังกับคุณแหละนะ การกลับมาครั้งนี้เขาน่าจะพยายามมากขึ้นนะ พยายามกับคุณมากขึ้น เอ่อ จริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะ เขาอยากบอกอะไรถึงคุณบ้างคะ ข้อความ สิบดาบ เขาเสียใจค่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น Queen of Swords เขาส่องเขาดูคุณตลอดนะ สิบเหรียญยังรักยังคิดถึง อาจจะรอให้คุณติดต่อไปหรือรอที่จะติดต่อกลับมาหาคุณก็ได้ เขานิ่งนะคะ คุณคนนี้ เขานิ่งแต่เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ แล้วเขาก็ส่องคุณอยู่ตลอด เงียบๆนะคะ คนคนนี้นะ เขาเสียใจนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ขึ้นสิบดาบเนี่ย สี่ไม้เขายังอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะ เขาอยากบอกว่าเขารักแล้วก็จริงใจกับคุณนะ ยังอยากที่จะกลับมานะคะ คืนดีกับคุณ แล้วก็ไปต่อกันในความสัมพันธ์นี้ อยากจะสร้างครอบครัวนะคะ อืม สิบเหรียญ อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ แฮงแมนคืออะไรคะ อืม อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งอ่ะ นิ่งเก่งนะคะ อาจจะอีโก้สูง โปรไฟล์ดีนะคะ แต่ดูคุณอยู่เสมอๆ คนคนนี้นะ เขาดูคุณอยู่ตลอด เขาอาจจะรอการติดต่อสื่อสารจากคุณด้วยก็ได้นะคะ นี่คือข้อความจากเขานะ เขายังรักยังแคร์คุณมากๆ ตอนนี้นะคะ ในช่วงที่คุณและเขาเนี่ยมีการจบกันไปอ่ะ น้องบอกว่าเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานนะคะ เออ เหมือนเขาอยากดูแลคุณ อยากให้คุณมีความสุขนะคะ อยากมีการงานการเงินที่ดี ความมั่นคง อยากดูแลคุณ อ่า นะ แต่ถ้าชีวิตเขาดีอยู่แล้วเนี่ย เขาก็อยากดูแลคุณให้ดีที่สุด อยากให้คุณมีความสุขนะคะ หรือคุณคือความสุขของเขานั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าเขานะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปกับคุณนะ ขอดูสิคะกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ King of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนค่ะ คนในเครื่องแบบนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ เจ้าของธุรกิจเนาะ สองเหรียญ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนี่ไง จบกันไปแล้วนะ เขาจะกลับมานะคะ สองเหรียญ เขายังรักคุณแล้วเขาก็อยากขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากปรับความเข้าใจ อยากให้คุณให้โอกาสให้อภัยเขาค่ะ เขารอคอยนะคะ รอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณ หรือเขารอเวลาที่จะขอโอกาสจากคุณนั่นเองนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูด้วย นกมองว่าเขากลับมาแน่นอนนะ มีพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณด้วย ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ โอ้ ก็คือยังรู้สึกดีต่อกันอยู่นั่นเองนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากันไปอยู่ในช่วงของการนิ่งเงียบแล้วก็งัดข้อกันอะ ห้าไม้คือแบบ เอ๊ะ มันมีความอยากจะเอาชนะแฝงอยู่ในนั้นหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆยังรักแล้วก็ยังสิเนหาพิศวาสกันมากๆ มีแรงดึงดูดกันมากๆนะ โอ้ กลับมาแน่นอนนะคะ กลับมาเพราะ เพราะว่ามีแรงดึงดูดเนี่ยแหละนะ เดวิลนะคะ ชาวราศีมังกรเนาะ ว้าว แนวโน้มความสัมพันธ์แน่นอนนะ คุณและเขายังรักกัน ก็กลับมานั่นแหละนะคะ กลับมาง้อกันคืนดีกันนะ เพราะว่ามี มีกันและกันอยู่ในใจนะคะ แปดเหรียญนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์มองว่าก็จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ตั้งใจมากๆนะ สม่ำเสมอเนาะ Nine of Swords คือเนี่ยห้าไม้เนี่ยอาจจะเป็นการงัดข้ออาจจะเป็นการอยากเอาชนะแฝงอยู่ในนั้น อย่างที่บอกก็คือสุดท้ายก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งอะ take action นะคะ เอ่อว่าเป็นคนเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือเขานะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ แต่สุดท้ายก็คือต้องกลับมานะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธนูบ้างคะ ควีนถือคทานะคะ คุณก็รอเขาหรือเขาก็รอคุณอยู่นั่นเองนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันไป มีปัญหากันไป ถอดใจกันจากความสัมพันธ์นี้แล้ว ทำร้ายจิตใจกันหรือมีเรื่องมีราวกันเนี่ยแหละนะ กลับมาพยายามอีกครั้งหนึ่งค่ะนะ เออ ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง หรือฟื้นความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะถอดใจกันไปแล้วกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ยังไงก็ยังได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง สองดาบ คือเหมือนมันมีความอยากเอาชนะอยู่ในนั้นนะ รวมถึงความรักด้วย มันก็เลยแบบ อืม Three of Swords คืออะไรคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ มีในเรื่องของ รักซ้อนนะคะ รักสามเศร้า หรือการแอบทำอะไรกันลับหลังนะคะ หรืออีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรให้ ให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ไว้วางใจนะ นกมองว่า นกมองว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บอกนะ Temperance นะคะ ชาวราศีธนูด้วยกันก็ได้นะ มีการปรับเปลี่ยน ปรับความเข้าใจนะ เปลี่ยนแปลงอะไรเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งนะ หกเหรียญนะคะ คนคนนี้เนาะก็จะกลับเข้ามานะคะ ทุ่มเทให้กับคุณในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนก็มีโอกาสได้ชัดเจนแล้วนะ นะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะ เพราะมันขึ้น judgment แล้วก็หกเหรียญเนี่ย เอ่อ temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะ judgment คือการเปิดเผย การให้โอกาส การรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ หรือเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเชื่อใจเขา เขาจะเปิดเผย เอ่อ ความรู้สึกของเขามากขึ้น เปิดเผยชีวิตของเขามากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกแบบ เอ่อ เชื่อใจเขา รู้สึกถึง เขาไม่มีอะไรปิดบังคุณอีกแล้ว อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้นะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกคอมเมนต์น่ารักๆนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาเสมอนะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ